เขาเชื่อไหมว่าตั้งแต่มาอยู่ค่ายสิงห์เนี่ย
เป็น
ผมไม่เคยเห็นออฟคุยกับผู้หญิงเลย
ใช่ครับ
ส่วนมากจะเกียงซากมันอะไรอยู่
ได้เหรอได้เหรอ คุยกับผู้ชายเหรอ คุยกับน้ากับน้ากับลุงกับลุง
เออ ส่วนมากไม่ค่อยเห็นออฟคุยกับผู้หญิงคนไหนเลยมีแต่ฮัลโหล
คือ
เกียงซาก กินข้าวยังเหรอ
เสียงหวานด้วยเหรอ
หืมนึกว่านี่หนวดตำทิ่มเรานะว่า โกนหนวดยัง
จบละจบละ
อะไรอย่างงี้เห็นแต่คุยกับพี่
คือตอนผมมาอยู่ค่ายเนี่ยผมไม่มีแฟนเลย คือไม่มีแฟนมานานแล้วคือตั้งใจทำความฝันให้สำเร็จมาก คือแบบ
ฝันว่าอะไร
ถ้ามีแฟนมันจะคิดถึงเขาอำล้ำอำลำไง
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าอะไร
เอาคิดทำตามความฝันไง
อ๋อฝันว่าอยากมีคอนเสิร์ตอยากเล่นคอนเสิร์ตแบบกาชาดก็อยากขึ้นนะอยากเป็นศิลปินทีมชาติแล้วก็แบบสนามราชมังคลาอิมแพคอะไรพวกเนี้ยอยากเป็นแบบเบอร์ต้นๆของไทยเลยคือความฝันสูงสุดอยากเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ คือทำตามความฝัน
ศิลปินต้นๆของเมืองไทยเลยอ่ะ
ต้องเต้นตะกุนตอแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบเขาใคร